โลกว่าแน่นอนครับตัวนี้
สายสวยครับ
นี่ครับ
สองคันเรือ
กระพงมีกระพง ใส่จิ๋วนะครับ
จะเป็นเมนู ซอยจุครับ นี่แล้วก็จะลาบ ลาบแล้วก็เป็นต้มแซ่บ ต้มแซ่บแล้วก็ตำส้มตำครับ
โอ้ยเหลือกล้องดีนะ
มืดเลย
ไปซาซา
สุดยอดครับคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องญาติ
จวด อืม ใครบอกว่ากี่ริ้วอ่ะ
เขาเรียกอะไร ก็ก็เรียกไผ่อืมเดี๋ยว
เก้า ไม่ต้องอหย่างมากมายครับ จวด
เอาละครับ
สวัสดีครับผมมาเจอกับพวกเรานะครับกระดี่ซิ่งออนทัวร์นะครับ วันนี้ มา กับ บ่อนายชินนะครับ อยู่เขตบางเพียงนะครับวันนี้มากันสิบคันนะครับ ตั้งแต่ผมนาศักดิ์ครับนายเอส
ครับ สวัสดีครับ
นาเขี้ยวครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็คนจับกล้องครับนาล่อน วันนี้มีนาสกุลมาด้วยนะครับ
นานมาที่สงสัย
นาต้นนะครับ
น่าจะมันครับวันนี้นะนะสกุลมาแต่ละทีอ่ะ
ถามก่อนว่าจะกลับกี่โมง แล้วแล้วก็นาโรดนะครับนาโรดนะ นา
เจ้า
เจ้าแล้วก็ อีกคนหนึ่ง
น้องออย
น้องออยครับ แล้วก็
ออยสู้ตาย
นนท์นนท์เออนะนะนนท์นานๆมาทีจำชื่อไม่ได้
วันนี้มีโดดน้ำนะครับ บอกไว้เลยครับ วันนี้มีโดดน้ำครับ
เราเชิงจะเป็นแนวกิจกรรมตกปลาแล้วก็ต่อนกตกปลานะครับ แต่น้าดอยวันนี้น้าดอยไม่ได้มานะครับ น่าเสียดายมาก เลยไม่มีทีมงานต่อนกกันนะครับไงก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะ ทำแต้มกันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ กับที่วันนี้นายชินนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามช่วงท้ายคลิปนะครับ ผม
ไปแล้วรุดแล้ว สองคันเรือ สองคันเรือไอ้กินน้องกันเลยจัดแล้วจะล้มอยู่วะ วิ่งมาคนละตัวกินน้องกันเลย โอ้
โอ้ย
เฮ้ยผัวเมียกันเลยวะ
ครับจัดมาครับ คนละแต้มครับ
เปิดไหมนะ เปิดไหมนะ
เปิดกล้องก็เปิด
หยิบระเบิดครับ หยิบระเบิด
ดีแล้วมันเกิดมาก่อนนะ
ครับเต็มปากครับ
เพื่อไว้ใจปะ
ผมไม่ได้โดดน้ำแล้ว
โหดจะให้โหด
ไอ้ร่อนรอดตายแล้วมั้ง
ฮะ
นี่ไทยร่อนเหรอ
ร่อนนะเด็ก
คนละตัว
ไปแย่งปลาหน้าบ้านค่อยอีกแล้ว
เอาแล้วเว้ย
มีคนจิบให้รอดครับเด็ดนะเห็นโดดเอาใช่ไหมโดดไปนี่โดดไปนู่น
ไอ้ ไอ้ต้นไอ้ไอ้ไอ้ต้นนั่งมาอยู่แล้วไอ้ต้น
ครับเต็มปากครับ
โอ้แพ็คคู่เลยว่ะ
ใสสวยครับ
ให้สวยๆครับ ตีใกล้คนอื่นไม่ได้หรอกครับน้าร่อนต้องข้างๆผม หมาข้างๆผมครับ เตรียมครับสวยๆ ดูกันต่อไปครับ
ปลาช่อนนะครับแต่บ่อกระพงมีกระพง ใสจิ๋วนะครับ
ยัง ไม่กินบ่
ครับบรรยากาศ ทำกับข้าวนะครับ
ก็ไม่กิน
ซอยจุ
หาหมอเหรอ
มีอะไรมั่งเนี่ยตำส้ม ต้มตำ
ลาบ
ซอยจุครับ บรรยากาศตอนสาย
ขึ้นอีกแล้ว
สายในหามุงเสาแล้ว
กินอีกแล้ว
ๆน้ำ
แก้ขาวแก้ขาว
แก้ข่าวน้ำเจ๊กฮวยครับ
น้ำอมฤต
น้ำอมฤต
เขียวไหม
มาที่ละ
เขียว
ครับซอยจุครับ
เอาเอ็มร้อยอยู่ ผสมอยู่
และอิ่มเลยมาอิ่มเลย สามชั่วโมงผมทำกับข้าวให้กินครับวันนี้ผมบอกแล้ว
มาเลยเอ็มร้อยเนื้อนึงก็ได้หน่อยเท่า
นี่ครับ จะเป็นเมนู ซอยจุครับ นี่แล้วก็จะลาบ ลาบแล้วก็เป็นต้มแซ่บ ต้มแซ่บแล้วก็ตำส้มตำครับ จัดเต็มที่ครับวันนี้กับข้าว
เอ็มร้อยกับซอยจุมาครับผม
อ่ะสุกเนื้อแล้วเนี่ย
อะไร
สุกเนื้อแล้ว
จวด
เฮ้ยเอาไว้นั่นแหละ
บรรยากาศของทีมงานนะครับ
พอดีได้หมงเงี้ยข่อย
กินกับข้าวนะครับ
ตรงนี้เลย
ทำกับข้าวกินกันนะครับ
เขาไม่ยอมแพ้ครับทางนั้นเขาไม่ยอมแพ้ครับทางนั้นใส่อย่างเดียวเลยครับ
ร้อยก่อนร้อยก่อน
ไม่ยอมแพ้
ไปซาซา ลาบ
โอ้ยเหลือกล้องดีนะ มันเป็นคนไม่ได้หล่อนะกล้องดี จะหมดก่อน
ว่าจะได้ช้างมดพอดี
พอดี
เนื้อโลนึงก็ได้หน่อยเนาะ
แบ่งออกมา
อันนี้ลวกอย่างใครกินลวกอย่าง
สุดยอดครับคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องญาติ ไม่ได้แล้วครับผมครับผมมากิน แค่นี้เด้อครับ
ผ่านมาทางนี้นะครับ ตำส้มตำ ดูสี สีก็รู้แล้วนะครับว่า โคตรแซ่บ ดูนะครับ ตำเองชิมเองอร่อยเอง โอ้โห อร่อยจริงครับ ไม่ได้โม้ เผ็ดด้วยอร่อยด้วย
ลวกไหมจวดจวดครับจวด อืม
ด้วย
ของผมครับ
ของผม
ตอนกินครับ ตกปลาไม่ได้เห็น มีใครอยู่ตายเลย
ยอดครับ
หนีกันเบิด
จวดครับมดแดงกระตาวันนี้มุดป่าไปวันนี้ ไอ้มุดป่าตรงนู้นน่ะ หลังยังใหญ่อ่ะ มุดชนหลังมดแดงพอดี เสียเลยเนี่ย
เก้า โมต้องอหย่างมากมายครับ จวด
นะครับ ถ้าดูวิธีกิน อย่างก็ตับพันเนี่ยบ่โอ้เป็น
ผักขี้ริ้ว
รีวิวอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหายุรถนะ
ผ้าขี้ริ้วใครบอกผ้าขี้ริ้วอ่ะ
เขาเรียกอะไร ก็ก็เรียกไผ่ขี้ริ้วไม่เห็นนี่
อืม
แล้วไอ้น้ำน้ำเลยปากน้ำ
ไอ้ อะไรวะ
ผมไม่เคยกินนี่ที
ไม่รู้อ่ะ
มะกอกครับ
สามพันสาม
สามสิบกีบ
สามสิบกีบ
เออครับ
เกือบสามพันกีบ
น้ำน้ำนะ
อืม
กินเองบ่ได้ต้องสมพงเนี่ยใจยานเถอะ
แซ่บเพราะว่า
ไปหอยหมด
เดี๋ยวเพื่อปรุงแบบเปรี้ยวนะ
อืมเดี๋ยว อืม เดี๋ยว
ชิมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มาจากไหนครับเนี่ย
ด้วยนะ
เขากินข้าวกันอยู่ครับ ไม่รู้ไปซุ่มมาจากไหน
ซุ่มมาอยู่ข้างหลังครับนี่ครับ โลกว่าแน่นอนครับตัวนี้
สายสวยครับ
นี่ครับ กระดีน้ำข้าว
เต็มปากแล้ว
อุ้ยเกาะเงี้ยงเดียวด้วย
ใสครับ ยอด
เอาละครับ
ปลาช่อน
ได้ตัวแล้วครับ
เอาไอ้ดูครับดูครับดูปลาครับ
ปลาเลยปลาช่อนเนี่ย ปลาดิน
ปลาอย่างเนี่ย
ก่อข้างเปล่า
โอ้เต็มปากเลย
เดี๋ยวปาก ปลาดิน
เต็มลำ
เออผมพุ่งนี่ดีป่ะลูกผมวะ
ลาบเลือดนะครับ
อันนี้มาตกปลาเลยมาทำกับข้าวกินครับ
เอาไปเที่ยวไร่เที่ยวนาครับ
ทุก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 ที่
เข้าไร่เข้าสวนครับ แต่เพื่อเก่า กินหอดแกนมันพุ่งนะ
ใส่ลายเสียบหลาย
อืม อะไรสบายนี่เลย อืมเอาเบิดเอาเบิดขี่มาใส่แล้วนะ เออเรียบร้อยหมด
เชฟเอสนะครับ
เจอกัน
วันนี้ลงมือเองเลยครับ
นี่ครอบครัวไม่มาครับ อืมอ๋อใส่ไปครบ
ครัวมีเวลามาตกปลาบ่ครอบครัวครับ
โอ้เนี่ยสดเลยอย่างเงี้ย
อยู่คนละโรงงานแล้ว
สดเลยอ่ะ
อืม
กูอยาก หาหมอโดมอยากกินเยอะว่ะ
น้ำมันจะไหน น้ำมันจะไหน
เอ็ดกระเทียมเจ้าก็เลื้อนซ้ำนั่นบ่
เออมีหัวเดียวเหรอ
เบิดแล้วบ่เบิดต้องใส่
ต้องใส่ดอก
มีทำไหนใส่ทำนั้น ส้มตำร้านครัว แดกให้เข้าไป แดกคือเก่า เอาเจ้าไม่ตำเพียวแดกก็ใช่ไม่แดกเลย
เอ็ดไว้ใส่เอาไว้ใส่ต้มด้วย
โอ้ยเยอะแยะพี่ได้อยู่
นี่
ดู สีมันจะแซ่บหรือเปล่าโคกนี้มัน
แซ่บบ่
พริกเนี่ย
แซ่บบอกว่ามันแซ่บ
ชิมหน่อย
จะบอกเป็นจะแซ่บมันไม่ได้ว่าไม่แซ่บเลย
ชิมดิคนก่อนหน่อย
แต่บางดีมากเลยแม่บางดี
นี่มักทำเคลียร์หลายๆนี่เคลียร์ไหม
โอ้ สุดเท่านั้น
รวดหลบดิ
พัก
กูจุจะคำดิ จุจุ จุมาดิ อู้น้ำแห้งเราตุ่มมันน่ะนะ
เดือดใจลอยอย่างนี้นะครับ
มันปรุงยังนะรวด
ปรุงแล้ว
บ่บีบเลยบ่
บ่บ่
โอ้โหแต่ว่า
ประเด็ก
มาแล้วครกที่สองครับติดใจ
อ่า
อร่อยจริงครับไม่ได้โม้
รู้เรื่อง
นะครับ ปลาแดกปลาแดก
เดี๋ยวหอมดีกว่า
นั่นแหละมันแซ่บ ปลาแดกไม่พอเรามีหอยดองอีก
ผมหอยดองว่า
พี่กุล
ฮะ
เอา
หอยดองอีก
หอยดองครับหอยสดนี่มันคือกันปะ
บอกแล้ว
นี่ครับ
หอยสดกับข้าวเด้อ
สูตรนี้
หอยดองหอยดองเป็น
นายอิทจัดมาครับ มาสักจัดให้
เออ
ไว้นั่นละ
อืมแจ๋วแจ๋ว
สูตรนี้นะครับ เราจะเพิ่งใส่
อืม
มะละกอนะครับเราจะปรุงน้ำปรุงให้มันได้ก่อนนะครับแล้วก็ชิมดูว่ามันนัวหรือยัง
นัวยังครับ
นะครับ
ยังไงตำรวจนัวไหม
อ่า
นี่
สุดยอด
บ่ต้องห่วงข่อยเฮ็ดเด้อ แต่ผมมาขมนะ
<laughs>
นี่ผมแล้ว
ได้ที่แล้วเราก็ใส่
ผม
เดี๋ยวเราเอาทีหลังอีก
มะละกอลงไปนะครับ นี่ครับ
นะครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
รู้รู้เรื่องครับ
แล้วก็คลุก
ลาบ
ตำ ตำตำเสียงแบบไหนนะตะรด
ลาบเลือดครับวันนี้
ตะรดตำเสียงแบบไหนนะ
ตัวจานมาไหม
จั่ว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 
ตัวจานมาไปนึง
นะครับ
จั่ว
เดี๋ยวเราผม
เสียงจั๊วจั๊วเลยนะครับ
อาจารย์ว่าไปเนี่ยเดี๋ยวเราส่ง
นี่มันใช้เนี่ยแล้ว
เดี๋ยวต้องตั้งไว้
ดูครับสีสัน
ค่อยมองเห็น
น่ากินมากครับ
จะแซ่บ เขาบอก
เราตำเสร็จแล้วเราก็จะชิม
ยอดมันก็ทิ้งเห็นยังไงวะ
ชิมก่อนนะครับ
คุณนี่วะ
ขาดเด้งเลยผักกระถินบ่ได้ใส่ผักกระถินนี่
ไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องหยอดร้อน มันยังไงตั้งสายหัวอื้อหือเนี่ย
อร่อย
โอ้
อร่อยมาก
เดี๋ยวตัวตัว
นะครับ อร่อยจริงๆครับ
เอาไหมอาจารย์นนท์เฮา
ครับ
เดี๋ยว เอ็มร้อยไหม
สีสันนี่
อุ้ยใส่เอ็มร้อยไหม
ต่อไปอ่ะ
วันนี้นโรดกับนักกุลมาแปลกครับไม่กินครับวันนี้ ต้องไปรักษาตัวครับไม่รู้เป็นไรนะครับ
เจ็บหนัก
จุกดาครับ เนี่ยยังเข้ามาบอกมวน เราเจ้าไป
ครับ แบ่งลาบมาฟังนี่
นี่แมนหมู
นี่ไงมันมันนัวก็ได้
ไปนะ
เจ้าเอาน้ำข่อยก็ได้
จะมาน้ำข่อยก็ได้
อืม
ตัวใหญ่ๆนั่นเลยนะ
ไหนๆก็เจาะซะเลย
มันอยู่ในคลองเหรอ
ไหนบ่อ
เอาหาบอกเขา
อืมบอกเขานี่แหละเขาไม่ตก
น่ารุนนะครับ
ถุงแม่แบ่งส้มตำให้หน่อยสักหน่อยดิ
เขาบอกว่า
พี่ต้น
ไหนๆเอา
ข้าวเหนียวให้สักหน่อย
ไปสั่งแบ่งตำหุ่งมาให้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้เขาบอก
เอาในถุงใส่ถุงนี่ไหม
เฮ้ย
เขาพ่อบ่ละเขา
อืม
แบ่งไหม
ค่อยๆอืม
ส่วนจริงครับ
น้ำไหล <laughs> มันจำไปแล้ว หัวหัว แจกกูเจ้า
มามามา เอานะนุ่น
มาเมื่อกี้น้ำกันนี่
หน้าเราจองมันแปดประทัดเรา เต็มก้อนแล้ว พอกันยังงงเต็มไฟกระโดด ใช่บ่อนั้นแหละ ไอ้บ่อที่พากันตก คักๆนั่นแหละ
บ่อที่วัดทิ้งวัดกว้าง
เอาเลยนั่ง ไม่ผักนะ
นายกินข้าว
ครับ
บ่อที่ บ่อที่เราไปวัดกันรอบบ่อ
เปิดซ้ำปลาตัวใหญ่กว่าเก่า ปลารุ่นขวดเหล้าขาวเนี่ยมั้ง จะว่าไปปลาหน่อย
ถ้าเข้ากันก็ตัวก็สามตัว
บ่อนั้นไม่ยิ่งในหลายได้นั่น ไอ้เนี่ยนาดอนก็ได้บักหลาย
ข้าวอยู่ข้าวอยู่
เพิ่นนี่ก็แม่นหน่อย
เขาวะเขาจะงอเนี่ย
เออ อันนี้แหละ การการคุย
เอาข้าวผมอยู่เนี่ย
เราเดี๋ยวรู้ได้
อ๋อ
กล้าทั่วมา
กินเหล้าหน่อย ใส่ว่าพวกกินเหล้า
เขา
ต้องออกแล้ว
เนี่ย
เขาก็ไปแคบหมูไหมอยู่น้ำกันดิ
ยูพูน
อยู่บนอยู่บนแค่หมูอ่ะ
เพราะมีแคบหมูน่ะ
เอออยู่เทิงกระติกกูน่ะ
ยูพูนนะยูโกแค่โกแหลก
ปวดฟันเยอะ ฟันแปลงเนาะ บอกบอกบอกให้หน่อย
สปาอีกแล้ว
ไม่ดู
ไปไปด้วยดิ
ไม่ใช่มือไปโดน
ไม่ มันหลอกกว่าเพื่อนนะอยู่ใกล้กล้อง
มันหลอกกว่าเพื่อน
บอกไป
โอเคโอเค
ร่วมไปกินข้าว
เจ้าเห็นหน้าข่อยเจ้ายิ้มปานนั้นเลยบ่
หน้าเขาเตรียมโดดน้ำ
เอาเอาหมอกล้องหมอกล้องใส่กล้อง
คนเหี่ยวโดดน้ำ
โอ้เต็ม
เป็นป่ะ
เมืองบัง
มือบัง
มือบังอ่ะมองเห็น
บางอย่างหน้าเจ้าเตรียมจออยู่
เต็มจอนี่ไหน
ใจมั้งเนี่ย
เห็นกล้องมันอยู่คุณบัก
กล้องผีมันอยู่ฟังผีเจ้าโอ้ยแต่โลดนี่ขนาดพอท่านเป็กนี่ หนึ่งสอง แก้ว
นี่เอาไปตกปลาสลิดนี่
เติมน้ำมา
ได้เลย ผมเพิ่งไปตกมา
นี่ข้าวร้อนๆเลย ร้อนจริง
ดักแดดเลย
ตากแดดเนาะ
เนี่ยไม่ให้ตัวเรื่องความ
กาว่าสิหาปลาคอไป
นอนกินด้วยกัน
เนี่ยเขากิน
หวานแห้งแล้ว
กินน้ำมันหรอกเนี่ย
แตกต่างจากมือเทศครับ
มาถุงมา
เอาไปกินกับหน้าผมเจอตำถุงหง
เฮ้ยมากินมั้งนี่มึงอ่ะ
เฮ้ยนี่เอาเลย
อุ้ย
อะไรนะ
มือไปจุ่มน้ำต้ม
อุ้ยอุ้ย
แล้ว
อุ้ยยอมใจพันนินตัวมันกินจริงๆกูให้โป้งเหมือนกิน กินได้ไงงง
ผมถ่ายเป็นหลักฐานอยู่
ตัวสายจากนั้นอยู่
ขนาดตะเอ็ดนะแต่ประจันโต๊ะโคตรใหญ่อะผมเห็นหัวอ้าปากมาขนาดเนี้ยยกขึ้นมาตัวสองนิ้วอะคิดดู ตัวโคตรใหญ่อะ
มาตอนหยอดพวก
ถ้ามันอ้วนนะอู้มีต่ำกว่าสองโลอะ
หัวยังไง
หัวนี่อ้าปากมาโอ้แต่เอ็ดใหญ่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 ว่ะยกขึ้นปุ๊บ
เจอไหม
เอาแล้ว หางทำสองนิ้วปลายหาง ด่าแบบเต็มที่เลยอะ
มันน่ะหรือเปล่าเป็นโปลิโอ
ตอนตะลุดมาครับ
บอพีเอ็น
เห็นช้อนหน้าตะลุดไหม
ไม่อัน
ยืนตกปลา
เป็นลมเด้อตะอูดตะพงกินข้าวกวนไปช่วยประทันดิอยู่ไกลไปนั่น
อืมสดหลอนๆจะคำเย็นมัด
อะไรเย็น
ปากปูมัด
หวานนี่เหลือ
เขียว
มามา
ต้นเมียว
เอามันคือเหลือง
ขอพักก่อนนะ
ต้องเหลืองหมด
ตากแดดโดน
จากแดดโอ้ยเหลืองเบิด
เห็นร้อย
เอาในคือเหลืองเอิ่มๆเนี่ย โอ้เผ็ดว่ะหามเลย
อันนี้ยาดองป่ะเนี่ย
ถึงร้อย
ขันยาดองบ่กล้ากินเด้อ ดับไปเก็บไปแปดแล้วเด้ยาดอง
ไปว่าเผ็ดไม่ควรเหนียวก็เผ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ดไอ้ว่าบ่เผ็ด ว่าไปเผ็ดมา
ตามแผนแล้ว
น่าที่ไหนออกข่าวยาดองดับไปเก็บไปแปด
เอาเราไปตกปลา
ไปแช่น้ำ
ใช่น้ำ
อันนี้หยดใส่ปากมันได้ด้วยว่ะ
เอาไปแช่น้ำพอมัน
ให้มันขยายมัน
แล้วก็เคี่ยว
เบ็ดเหรอ
เฮ้ยท่าน
เบ็ดเหรอ
ไม่รู้เอามา
เนี่ยได้ตอนเด็ดนั่นได้ตอนนี้ยางวอมบัวอยู่
เบ็ดดวงหน่อยๆมันเลย
ท่านไปใส่
ต้องเบ็ดเบอร์หนึ่งอ่ะหน่อยจริงแบบเบ็ดเป็นรถบานเรา
เบ็ด
ร้อยแอบปลา
ปากปลาสลิดโอ้ยซ้ำไปสอนสอน
นั่นนะ
เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวมันขึ้น
น้ำแดดโดนโทษ
ผมว่าแบบเขียว
ความท้องวาบ
กินอร่อยนะเรียนด้วยไหม
ก็รู้ว่าผม
เย็นเลย
เย็นปวดเลยกินไว้ใช่ป่ะ มันจะลองไหม
ความความเตรียมตัวก็จะเตรียมตัวนั่ง
ไม่ได้เตรียมยังนะ
เดี๋ยวมาหาตุ่มมายืมหมดครอบครัว จะเตรียมของไว้จะนั่นเดี๋ยว ไปฝาก เป็นสี่
ทำใจอยู่
น้ำ
ร้อนบูบวาบ
ไม่ได้แช่เย็นด้วยสักขวดเลยนะ
ขอน้ำ
ผมประมาณ
ตาใส่กิ๊กเลย
ไม่ได้
หอนหอนว่ะ ไหนก็รอของเขาแค่นี้
เดี๋ยวน้ำแข็งเอามาให้เอาตัวปากแก้ว
เดี๋ยวตรงนั้นนะ
ตาผู้ใดไปกินเหล้าขับรถเด้อ สั่งไปได้นะ
โอ้ยตำรวจก็รู้จักเบรกนี่เด้อ
โดนว่าเสียเลยเนี่ย ทำลูกเรื่องเบรก
เรื่องเบรก
โอ๊ยโอ๊ยอิ่มแล้ว
เบรกไม่มี
ก่อนดูก่อน
รถไม่มีเบรก
นี่เดี๋ยวเหยียบพีช
ว่าจะเหยียบเบรกเหยียบ
เหยียบเหยียบเหยียบใช่ไหม หนักยิ่งกว่าเดิมอีก
เบรกอะไรแต่ทางเกยังมองไม่เห็น
ตำรวจบอกมันไม่มีโค้งอ่ะมันตรงอย่างเดียว
ลำได้บ่